วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมา หากำลังไฟฟ้านะครับผมหรือว่ามาหา กระแสว่าเจ้าตัวปั๊มน้ำตัวนี้จะกินกระแส ไฟประมาณกี่แอมป์นะครับ คือเราจะใช้มัลติมิเตอร์นะครับเป็นการ เช็คว่า เราจะวัดกันแบบไหนให้เพื่อนๆมารับชมคลิปได้เลยนะครับ ส่วนเจ้าปั๊มน้ำตัวนี้นะครับก็เป็นปั๊มน้ำไฟ DC 12 โวลต์นะครับผม ประมาณ 4 แอมป์นะครับ แล้วก็ 1,100 GPH นะครับผม ปั๊มน้ำก็จะเป็นปั๊ม สำหรับไฟโซล่าเซลล์นะครับผมหรือว่าเป็นไฟแบตเตอรี่ 12 โวลต์ขึ้นไปนะครับ สามารถใช้งานได้นะฮะ ส่วนท่านใดที่อยากซื้อสินค้าแล้วก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม ส่วน แบตเตอรี่นี้เป็นแบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมจะมาลองวัดแบตเตอรี่ดูก่อนนะครับ ว่ากำลังไฟฟ้าเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับประมาณ 12.31 โวลต์นะครับ ผมจะเอา เครื่องมัลติมิเตอร์นะครับ มาต่อสายให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ผมจะใช้มัลติมิเตอร์ แบบดิจิตอลนะครับ ปรับมาตรงที่ 10A นะครับผม แล้วก็ใช้ สายสีดำนะครับต่อเข้ากับคอมนะครับ แล้วก็ใช้สายสีแดง ของมัลติมิเตอร์นะครับต่อเข้า 10 ADC นะครับผม คือเราจะวัดกระแสไฟ DC นะครับ แล้วจะพาเพื่อนๆมาไล่สายนะครับว่า เราต่อกันประมาณลักษณะแบบไหนนะครับผม มาดูกันเลยนะครับ ส่วนวิธีการไล่สายนะครับ คือสายสีแดงผมจะต่อเข้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับขั้วสีแดงนะครับจากมัลติมิเตอร์นะครับ แล้วก็ จะมาตรงเส้นสีดำจากมัลติมิเตอร์นะครับมาต่อเข้ากับไฟบวกของปั๊มน้ำนะครับคือมาต่อเข้ากับสายไฟบวก ของปั๊มน้ำนั่นเองนะครับผมนี่ครับ จะต่อมาลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะไป ตรงสายสีน้ำเงินจากปั๊มน้ำนะครับนี่ครับ สายสีน้ำเงินนี้เป็นไฟลบนะครับผม นี่ครับ สายเส้นสีน้ำเงินมาเข้ากับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับผม นี่ครับผมจะใช้น็อตสกรูที่มากับเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับล็อกไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะง่ายสำหรับการที่เรา ทำคลิปนะครับผม แล้วเพื่อนๆมาดูในจุดนี้นะครับผมว่าผมจะหาแอมป์มาให้เพื่อนๆดูได้ไงนะครับผมหรือว่ามาหากระแสนะครับ ว่าเจ้าปั้มน้ำ DC ตัวนี้เนี่ยจะกินกระแสอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ปั๊มน้ำทำงานแล้วนะครับ อันนี้คือปั้มน้ำทำงานนะครับเพื่อนๆ แล้วก็กระแสอยู่ที่ 1.100 นะครับ คือยังไม่ได้จุ่มน้ำนะครับ ยังไม่ได้จุ่มน้ำนะครับเพื่อนๆ คือมอเตอร์เขาทำงานอยู่นะครับ แล้วก็กระแสการไหลเวียนหรือว่ามันกินกระแสจากแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 แอมป์นั่นเองนะครับผม 0.93 นะครับ มันกินกระแสอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับ จากนั้นผมก็จะเอามาจุ่มน้ำนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือน้ำเปล่านะครับ ก็จะเอาปั๊มตัวนี้มาจุ่มน้ำนะครับ จุ่มน้ำเลย ลองจุ่มน้ำแล้ว